ค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ถนนสุรนารายณ์ สองศูนย์ห้า นะคะ เราอยู่กันที่ช่วงตำบลโคกสูง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้นะคะแหม่มพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาชมแปลงที่ดินด้านนู้นเลยนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้าม
นี
กับที่เรายืนอยู่ค่ะ
่ นี่ครับแปลงที่ดินนะครับอยู่ตรงติดถนนสุรนารายณ์ครับช่วงโคกสูงนะครับผม อ่าเลยจากถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาด้านหลังน้องแหม่มนะครับนิดเดียวเองนะครับผม
ใช่ค่ะ ตรงโน้นนะคะที่เราเห็น เอ่อ ประมาณ หนึ่ง กิโลเท่านั้นเองนะคะ สำหรับที่ดินวันนี้นะคะ ที่แบบจะพาคุณผู้ชมมาชมนะคะ มีเนื้อที่ สิบเก้า ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบห้า ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสูง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ห่างจากถนนวงแหวนรอบเมือง สองเก้าศูนย์ ด้านนู้นนะคะ ด้านหลังของแบบเอง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
โอ้ใกล้มากเลยนะครับ
ใช่ อ่าแล้ว
แล้วก็ตรงนี้นะครับน้องแหม่มก็คือโรงสียงสงวนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แปลงที่ดินนะคะ จะอยู่ติดกับโรงสียงสงวนนะคะ อยู่ฝั่งด้านขวามือนี้เลยนะคะ
ใช่ครับผม
และก่อนที่จะ เอ่อ ไปตรงโรงสีนะคะ เราจะเห็นป้ายตรงนี้เลยข้างบนนะคะว่าบางปะอินสระบุรีนะคะ ก็คือเป็นถนนที่เราสามารถเชื่อมต่อไปได้นะคะ อันนี้ สองศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็เป็นวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมา ส่วนด้านโน้นนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแบบมาพามาดูทางนี้นิดนึงนะคะ อ่า ตรงนู้นนะคะจะเป็น อ่า บ-อ่า เป็นอู่นะคะ อู่เพชรการาดที่อยู่ตรงข้ามกับแปลงที่ดินฝั่งนี้ที่เราขายนะคะ
นี่ครับ
รถจะเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้รถเยอะมากครับเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับ
ใช่ เป็นวันท่องเที่ยวของ อ่า หลายๆคนเลยนะคะ แต่ช่อง NW Real Estate เจ็ดแปด เราจะไม่ได้หยุดเสิร์ฟความ อ่า ให้ลูกค้าได้มารับชมที่ดินสวยๆนะคะ เราจะต้องแบบว่าเอามาเสิร์ฟให้คุณลูกค้าถึงที่เลยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูที่ดินกันนู้นเลยนะคะ
ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวเดินเดินทางไปดูภายในแปลงที่ดินกันเลยนะครับ ถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ แบมก็อยู่ที่ด้านหน้าแปลงที่ดิน สิบเก้า ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบห้า ตารางวานะคะ ซึ่งจะอยู่ตั้งแต่แนวนี้ไปนู่นเลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็อยู่จน เอ่อ ติดกับโรงสียงสงวนนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามด้านนู้นเลยเป็นอู่เพชรการาดนะคะ
ฝั่งตรงข้ามนั้นคืออู่เพชรกาลาดนะครับ อยู่ตรงข้ามหน้าแปลงที่ดินของเราเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะ อ่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่ เขาใส่ท่อระบายน้ำไว้ตรงนี้เนาะ
ใช่ครับเป็นท่อระบายน้ำ
นี่นะแต่ว่าเดี๋ยวแบมจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินข้างในกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ได้ครับ
เมื่อสักครู่นี้ตรงนั้นจะเข้าไม่สะดวกนะคะ เราต้องมาเข้าทางนี้นะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นที่นา
ใช่ครับผม
เหมือนเป็นที่นา
ใช่ครับ เป็นที่นานะครับ
นะคะ
ด้านหลังนี่คือโรงสียงสงวนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในแปลงที่ดินกันนะคะ
ได้ครับ นั่นคือแปลงที่ดินนะครับ ถ้าเคลียร์ริ่งหน่อยเนี่ยก็สวยเลยนะครับผม ตรงที่เราเดินเนี่ยคือเป็นพื้นที่ของเพื่อนบ้านนะครับผม
ค่ะ
เราใช้อาศัยนะครับในการอ่าเดิน
ใช่เพราะว่า
อ่าถ่ายทำนะครับ แปลงที่ดินนะครับผม
ค่ะ ก็คือแปลงที่ดินจะอยู่ตรงฝั่งนู้นนะคะ
ใช่ครับเห็นแนวรั้วใช่ไหมครับน้องแหม่ม
ที่เป็นหนาแน่น ใช่เดี๋ยวเราต้องเข้าไปทางนู้น
ตรงนั้นนะครับ
แต่ว่าเราจะต้องหาทางลงก่อน
ได้ครับ
เพราะว่าตอนนี้นะคะ เราเดินกันที่แปลงข้างเคียงนะคะ เป็นแปลงของเพื่อนบ้านนะคะ เนื่องจากตรงนั้นเนี่ยเขาจะมีแบบเหมือนเขาล้อม เอ่อ ล้อม ล้อมรั้วไว้หรือเปล่าคะพี่นัทตรงนั้นเนาะ
ใช่ครับเป็นรั้วลวดหนามนะครับล้อมรั้วแล้วก็เห็นแนวเขตชัดเจนเลยนะคะน้องแหม่ม
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมเข้าไป แต่รู้สึกว่าต้นไม้เยอะมากๆเลยนะคะ
หนาแน่นเลยนะครับ
หนาแน่นมาก ใช่ค่ะ
นี่ตรงนี้เราลงได้นะคะน้องแหม่ม
ค่ะ ลงมาเลย
สำหรับแปลงเพื่อนบ้านนี่ก็ทำนานะครับ มีร่องรอยการทำนาอยู่
ค่ะ ใช่ โอ้ ลมเย็นนะคะ
ลมเย็นมากเลยนะครับ
ลมเย็นสบาย
นี่ที่ดินของเรานะครับ ก็สูงนะครับน้องแมม
ค่ะ ใช่
สูงกว่าระดับถนนสุรนารายณ์นะครับ มองดูแล้วนะครับ แล้วก็มีแนวเขตรั้วนะครับ
ถูกต้องค่ะ
อย่างชัดเจนเลยนะครับผม
ใช่นู่นนะคะ นู่นคือแปลงที่เราขายนะคะทุกท่านคะ แต่ว่าตรงที่เราเดินเนี่ยคือเป็นของคนอื่นนะคะ
ใช่ครับ
เป็นแปลงที่ติดกัน เป็นแปลงเพื่อนบ้าน แต่ว่าแหม่มกับพี่นัทนะคะจะเข้ามาทางแปลงของเพื่อนบ้าน เพราะว่าแปลงนู้นเนี่ยเขามีแบบเหมือนเข้า เข้าไม่สะดวกนะคะ ตรงฝั่งด้านหน้านะคะ
ใช่ครับ เนื่องจากตรงตอนนี้ยังไม่ได้เคลียร์ริ่งนะครับ
ใช
นี่นะครับผม
่ อ่า โอ้โฮ ก็คือสูงนั่นแหละนะคะคือ
สูงเลยนะครับน้องแมมเนี่ย
คือเทียบกันกับแปลงเนี้ยที่เป็นแปลงเพื่อนบ้านใช่ไหมคะพี่นัท
โหสูงมากเลยนะครับน้องแมมนะ
โอ้ก็ห่างจากแปลงตรงนี้ประมาณเกิน หนึ่ง เมตรนะคะพี่นัทขา
ใช่ครับผม
เกิน หนึ่ง เมตร แต่ว่าเราจะเข้าไปยังไง เพราะว่าต้นไม้แน่นมากนะคะ
หนาแน่นมากนะครับ
เดี๋ยวเราดูก่อน
ตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวดูก่อนนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยก็คือทำให้คุณผู้ชมนะคะได้เห็น เอ่อ ความแตกต่างนะคะ ก็คือแปลง แปลงเนี้ยเราถมเรียบร้อยแล้ว ฝั่งด้านหน้า เก้า ไร่ เก้า ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบห้า ตารางวานะคะ ก็คือถมเรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นบ่อน้ำอีก สาม บ่อนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเรายังไม่
ใช่ครับ
เอ่อ ไม่มีทาง <chuckles> ไม่มีทาง
<chuckles>
ไม่มีทางที่จะเข้าไปตรงนั้นได้เพราะว่า
ใช่ครับเนื่องจากหนาแน่นมากเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังก่อนนะครับข้างหลังน่าจะเข้าได้หรือเปล่าเนาะ
หนาแน่นต้นไม้ก็เยอะใช่ เดี๋ยวเราเดินมาดูเรื่อยๆ เพราะว่าช่อง NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ก็คือว่ามาพร้อมกับคุณผู้ชมนะคะ ไม่ได้มีการแบบว่าเตรียมการก่อนแต่อย่างใด คือให้คุณผู้ชมเห็นของจริงได้เลยพร้อมๆกันนะคะ
ใช่ครับ เนี่ยครับมีแนวลวดหนามนะครับ ตลอดแนวเลยนะครับน้องแหม่ม
อ๋อ อันเนี้ยลวดหนามเนี่ยจะเป็นของเพื่อนบ้านพี่นัทรู้แล้วค่ะ คือเราจะต้องเข้าตรงนั้นใช่ไหมคะ และเราก็ขึ้นไปตรงนี้ของ ของที่เราขายอยู่
ใช่ครับ
แต่ว่าคือของเพื่อนบ้านเขาเป็นลวดหนามใช่ไหม เราก็โอ้ มันมาได้อยู่ตรงเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะ เข้าไปชมแปลงที่ดินที่เราขายนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ
นี่น้องแหม่มกำลังบุกเข้าไปในแปลงที่ดินแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวแหม่มจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมแปลงที่ดินแปลงนี้กันเลยนะคะ อ่า เราก็ขออนุญาตเพื่อนบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าแปลงของที่เราขายเราเข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขา เขามีแบบต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะคะยังไม่ได้เคลียร์ริ่ง
โอ้โหนี่เป็นเนิน เป็นเนินสูงได้ชัดเลยนะครับน้องแหม่ม
โอ้ เหมือนขึ้นภูเขาเลยพี่นัท อันนี้เหมือนขึ้นภูเขาเลยอ้อ อ่ะ ขึ้นมาเลย แสดงว่าตรงนี้ถมแล้วเรียบร้อยนะคะพี่นัทคะ โอ้ นี่นะคะ เข้ามาจนได้แล้วนะคะสำหรับ NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้เราอยู่กันด้านหลังแปลงที่ดินนะคะ เอาไม่ถึงด้านหลังนะคะ ประมาณช่วงกลางๆ ช่วงกลางๆแปลงที่ดิน สิบเก้า ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบห้า ตารางวานะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเดินมาชมตรงนี้สักนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ
แต่อาจจะไม่พาไปชมได้ทั้งหมดนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าต้นไม้เยอะมาก
ใช่ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้
อ๋อ
clearing นะครับก็ต้นไม้เยอะนิดหนึ่งนะครับผม
ใช่ค่ะ เนี่ยนะคะ แต่ว่าให้คุณผู้ชมเห็นเลยว่าว่าถมสูงมากแล้วนะคะ ถมสูงเป็นแบบเกือบสองเมตรหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าตรงนั้นก็คือแบบแตกต่างกันมากเลยอะคุณผู้ชมดูฝั่งโน้นนะคะ
ใช่ครับ
ฝั่งโน้นคือที่ดั้งเดิมยังไม่ถมนะคะ อันนั้นเป็นแปลงของเพื่อนบ้านนะคะ ก็คือว่าเป็นที่นาเดิมเลย ส่วนแปลงที่เราขายก็คือแปลงนี้ แปลงนี้คือถมเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยถมเรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านหลังก็คือมีบ่อน้ำสามบ่อนะคะ
ใช่ครับผม ก็สวยนะครับ clearing หน่อยนะครับ
ใช
ส่วนด้าน่นี้คือถนนสุรนารายณ์ครับ
เขาถมแล้ว
ตรงป้ายอ่าที่เราจอดด้านหน้านะครับ ตรงด้านนู้นนะครับผม
ค่ะ อันนี้ก็คืออยู่ตรงกลาง
ก็ ใช่ครับตรงกลางกลางกลางแปลงที่ดินเลยนะครับก็
กลางๆแปลงที่ดินละ ใช่
เห็นแปลงสภาพแปลงที่ดินแล้วน้องแหม่มเนาะครับ เป็นเนินแล้วแทบไม่ต้องถมเลยนะครับสูงกว่าระดับถนนสุรนารายณ์แน่นอ่นนะครับ
ค่ะถูกต้อง ใช สูง แล้วก็แตกต่างจากแปลงเพื่อนบ้าน อ่า แบบว่าเกิน หนึ่ง เมตรแน่นอนนะคะ คือถมสูงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับแปลงนี้นะคะ หน้ากว้างติดถนนสุรนารายณ์นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรโดยประมาณนะคะ แล้วก็ลึกประมาณ สองร้อย กว่าเมตรนะคะ ส่วนด้านหลังแปลงที่ดินนะคะ จะเป็นบ่อน้ำ สาม บ่อ ไม่ได้บ่อลึกนะคะ ประมาณความลึกเนี่ยจะอยู่สักประมาณ สอง เมตรนะคะ อ่า แล้วก็ในส่วนของแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสูง อำเภอ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ก็คืออยู่ห่างจากถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมา หนึ่ง กิโลเท่านั้นเอง เหมาะกับทำโครงการบ้านจัดสรรแน่นอนเลยนะคะ
ใช่ครับ
หรือจะทำโชว์รูมสินค้านะคะ ทำธุรกิจอื่นๆก็ได้นะคะ โกดังคลังสินค้า โรงงานนะคะ mini factory หรืออะไรได้หมดเลยนะคะ หากลูกค้าสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถโทรหาแบบได้ตลอดเวลานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเรานะคะ ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ และช่อง YouTube ชื่อช่องว่า NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะ วันนี้แหม่มก็ขออนุญาตกางร่มอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าเรามาช่วงกลางวันนะคะ แดดจะเอ่ อ แดดเปรี้ยงมากเลยนะคะ แต่ว่าก็ดีกว่าฝนตกนะคะ เพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยเราจะลุยลำบากนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ วันนี้ เอ็นดับเบิลยู
ใช
Real Estate เจ็ดแปด
่
นะครับ พาชมที่ดินนะครับ
ค่ะ
แปลงสวยติดถนนสุรนารายณ์นะครับตรงนี้เลยนะครับผม
ใช่ พี่ณถ่ายถ่ายดินให้คุณผู้ชมเห็นด้วยเนาะเป็นเนิน
นี่ครับสูงกว่าระดับถนนสุรนารายณ์ ด้านนี้คือด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ
ใช่ค่ะเนี่ยตรงเสาไฟพอดีเนาะ
ตรงถนนสุรนารายณ์นะครับเป็นสายไฟฟ้าแรงสูงเลยครับ ตรงนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ อ่า ตรงนั้นจะเป็นข้างหน้า
ก็เหมาะนะครับ น้องแหม่มทำโรงงานได้นะครับ
ใช
ห่รือทำโกดังสินค้า หรือพัฒนาอสังหาด้านต่างๆได้มากมายเลยนะครับผม
ใช่จริงๆก็อยากจะไปดูบ่อน้ำข้างหลัง แต่ว่า
ใช่ครับ
ไม่รู้จะแบบว่าแทรกต้นไม้ไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวแหม่มขอสังเกตก่อน
ใช่ครับเมื่อกี้พี่นัทเห็นทางเดินทางแปลงเพื่อนบ้านนะครับ
ตรงไหนคะ หมายถึงเราไปทางนี้ใช่ไหม
ลองออกไปใช่ครับ เดี๋ยวลองลองออกไปดูดู
โอเค อ่ะ เดี๋ยวพี่นัทถ่ายรูปก่อนดีกว่านะคะ
ได้ครับ
ถ่ายรูปภาพนิ่งก่อน เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งไปฝากคุณผู้ชมก่อนนะคะ
น้ำด้านหลังกันเลยค่ะ น้องแหม่มพาไปเลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมตามแหม่มมานะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะแหม่มอยู่บนแปลงที่ดิน สิบเก้า ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบห้า ตารางวานะคะ เราอยู่ในส่วนที่ถมเรียบร้อยแล้ว แต่แหม่มจะพาคุณผู้ชมไปชมแปลงที่ดินแปลงนี้ แต่ว่าจะเป็นส่วนด้านหลังที่เจ้าของบอกว่ามีบ่อน้ำสามบ่อด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปด้านนี้กันเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้แหม่มไม่สามารถพาไปได้นะคะ
ได้ครับ
เพราะรู้สึกว่าต้นไม้เขาค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวเราลองลงไปทางแปลงเพื่อนบ้านกันนะคะ เชิญเลยค่ะ
ได้ครับ ตามไปเลยนะครับ
พี่นัทค่ะ แล้วมันจะลื่นหรือเปล่าคะ เพราะว่าอันนี้สูงมากๆเลย
สูงมากนะครับ ตรงนี้นะครับ
ใช
เขาถมสูงมากนะครับ
่ ค่ะ
โอ้โห
เหมือน เหมือนที่บอกคุณผู้ชมนะคะ ว่าแปลงนี้ถมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสังเกตจากแปลงเพื่อนบ้านได้เลยนะคะ ว่าเขายังไม่ได้ถมก็คือเป็นที่นานะคะ ก็ต่างจากเราแบบเป็นเมตร เมตร เกินเมตรหนึ่งอะค่ะ อันนี้เอาแบบประมาณการนะคะ อ่า เราลงมาด้านนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อ้าย <laughs> ต้องค่อยๆลงนะ
<laughs>
อ้าย อะไรเนี่ย ตกใส่หัว อ่า อย่าชนหนามเป็นใช้ได้นะคะ
ไปเลยค่ะ
ทุกคนค่ะ
จ้ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทางนี้กันนะคะ
ได้ครับ เนี่ยเนาะ น้องแหม่มดูนะครับ โอ้โห สูงมากๆนะครับถมสูงมากเลย
สูงมากใช่ๆ ก็ถือว่าเราพาคุณผู้ชมมาชมด้านนี้ก็คุณผู้ชมจะได้เห็น เอ่อ พื้นที่จริงๆของแปลงที่ดินนะคะ แล้วเดี๋ยวตามมาเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้แหม่มจะต้องลอดใต้นี้ก่อนนะคะ อันนี้ให้คุณผู้ชมได้ ดูว่าเราลุยจริงนะคะ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมแบบยังไม่ได้มาดูที่ใช่ไหมคะ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าโอเค ต้องเราเข้าตรงไหนกันบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปทางไหนคะพี่นัท
นี่ครับ ตรงไปเลย
ไปทางนู้นเหรอ ไปเลย อันนี้ไม่ใช่แปลงที่เราขายนะ เป็นแปลงของคนอื่นนะเป็นแปลงเพื่อนบ้านนะคะ
เพื่อนบ้านนะครับ ใช่ครับ ซึ่งแปลงของเราเนี่ยอยู่ด้านหลังรั้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็มีรั้ว
ใช่ ค่ะ แปลงเพื่อนบ้านเขาทำนานะคะ แต่ว่าแปลงเราไม่ได้ทำนะ เขาถมแล้ว
ใช่ครับ สูงมากๆเลยนะครับ
นะคะ
ดูดิ
สูงมากแบบเหมือน
<chuckles>
เหมือนแบบว่าแตกต่างกันมากเลย นี่เห็นไหมคะคุณผู้ชมขาเนี่ยเขาถมแบบสูงมากๆเลยนะคะ ก็แล้วก็ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเหลือนิดเดียวก็คือเป็นเหลือเอ่อบ่อน้ำแค่สามบ่อเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าโดยรวมเนี่ยคือเขาถมแบบผืนเป็นแบบผืนใหญ่เลย
ใช่ครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยติดกับโรงสียงสงวนเลยนะครับ
ใช่นะคะ ด้านขวามือของแปลงเนี้ยติดกับโรงสียงสงวน ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะอยู่ติดกับเอออยู่ตรงข้ามกับอู่เพชรการาดนะคะ
ใช่ครับผม
อู่เพชรการาดค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาชมก่อนนะคะ เอ๊ะใช่ใช่ใช่บ่อน้ำหรือเปล่าต้องมีสามบ่อ
ตรงด้านหลังนู้นนะครับ ตรงด้านหลังอีก
อ๋อเราจะไปทางไหนคะพี่นัท
เรา
นี่เหรอทางบ่อนี้เหรอ อันนี้เราเข้าไปของเขาได้เหรอ
ต้องดูก่อนนะครับ
เราดูทางก่อนนะคะคุณผู้ชมว่าเรามีทางที่จะไปดูที่หรือเปล่าข้างหลังนี้นะคะ
นะครับ เราจะพยายามบุกตะลุยไปเลยนะครับตรงนู้นนะครับสุรนารายณ์ที่เราจอดรถไปนะครับผม
อ่าให้ได้มากที่สุดเนาะ
แล้วก็เราเดินเข้ามาทางแปลงเพื่อนบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมท้ายแปลงที่ดินกันนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะแหม่มก็อยู่ตรงระหว่างกลางนะคะของแปลงที่เราขาย และก็แปลงของเพื่อนบ้านที่เป็นที่นานะคะ ตรงนี้จะเป็นที่นาส่วนของที่เราขายเนี่ยเขาถมสูงนู่นเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมไปดูบ่อน้ำนะคะว่าเราจะสามารถเข้าไปถึงบ่อน้ำได้หรือเปล่านะคะอ่าหากเข้าไม่ถึงก็ต้องคอยดูตอนที่เขาเรียกว่าอะไรคนที่จะเป็นเจ้าของนะคะ ต้องมาดู <chuckles> ด้วยตัวเองนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนได้แล้ว ได้ไหมคะ อ่าใครอ่าอะไรนะจับต้นไม้มาเลยค่ะ โอเคนะคะ นี่เราเข้ามาข้างในแล้ว
นะครับ เดี๋ยวเราเดินมาทางนี้เลยนะครับ
ค่ะ อันนี้แบมก็จะพาคุณผู้ชมเข้ามาท้ายแปลงที่ดินนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีทางเข้านะคะ โอ้ข้างหลังต้นไม้ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
พอไปได้นะคะน้องแหม่มตรงนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ นั่นไงเห็นบ่อน้ำแล้ว มีสามบ่อนะคะ
ใช่ครับผม
เจ้าของบอกไว้ว่ามีบ่อน้ำสามบ่อนะคะ เดี๋ยวมันจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะว่าสามบ่อจริงหรือเปล่า อันนี้เราดูจากภาพถ่ายทางอากาศนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเราดูพิกัดแล้วเราก็เช็คจากเอ่อ ภาพถ่ายทางอากาศได้เลยว่ามีบ่อน้ำจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ
เขาบอกว่ามีสามบ่อ
โอ้โฮ ตอนนี้เรามาอยู่หลังแปลงที่ดินแล้วนะครับ
อ๋อ ใช่โอ้
ก็เป็นเนินนะครับสูงนะครับผม
แล้วเราก็มาถึง ใช่ โอเค เหมือนในรูปแปลง เอ่อ เหมือนในพิกัดเลยนะคะ ก็คือ สาม บ่อติดกันแบบนี้นะคะ
โอ้โฮกว้างขวางนะครับ
ตอนนี้แหม่มก็อยู่บนเนิน
ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นบ่อน้ำนะครับ สาม บ่อนะครับผม อยู่ติดกันแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ข้างหลังนี่คือโรงงานยงสงวนนะครับ ซึ่งดินในบ่อเนี่ยก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าขุดมาถมตรงที่ดินตรงนี้นะครับ
ใช
ตรงที่น้องแหม่มเดินอยู่เนี่ยครับผม
่ ค่ะ
ก็ได้ดินจากข้างหลังนี่แหละครับ มาถมนะครับเพราะงั้นดินไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ ถูกต้อง อ่า นี่นะคะ ก็เรามาถึงด้านหลังแปลงที่ดินแล้วนะคะ เป็นบ่อน้ำทั้ง สาม บ่อเลยนะคะ ก็จะอยู่เรียงกัน สาม บ่อประมาณนี้ หากคุณผู้ชมนะคะที่ต้องการซื้อแปลงนี้นะคะ ลูกค้าที่ต้องการแปลงนี้นะคะ แล้วก็ อ่า ดูแล้ว โอ้ ก็คุ้มนะคะ เพราะว่าด้านหน้าถมหมดแล้วด้วย ด้านหน้าถมเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผม
แล้วก็ข้างหลังก็เป็นบ่อน้ำเรียงกัน สาม บ่อนะคะ ในส่วนนี้ก็คือจะเป็น เอ่อ โรงสียงสงวนนะคะ ที่อยู่ติดกับแปลงที่ดินของเราเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจที่ดินทำเลทองแบบนี้นะคะ โทรหาแหม่มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเรานะคะ ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ และช่อง YouTube ชื่อช่องว่า NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะ วันนี้นะคะช่อง NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ภูมิใจนำเสนอที่ดินติดถนนสุรนารายณ์ ราคาขายถูกมากๆ เนื้อที่ สิบเก้า ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบห้า ตารางวานะคะ ถมเรียบร้อยแล้วนะคะ และมีส่วนที่ยังไม่ได้ถมก็คือเป็นบ่อน้ำ สาม บ่อด้านหลัง พิกัดนะคะ อยู่ติดกับโรงสียงสงวนนะคะ และอยู่ตรงข้ามกับอู่ อ่า อู่รถนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่นัทเพชรการาดนะคะ
เพชรกาลาด
อ่า จะเป็น เป็นแบบว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาเพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น แปลงนี้ใกล้เมืองใกล้ตัวอำเภอโนนไทยก็คือเหมือนแบบอยู่ระหว่างกลางนะคะ แล้วก็ถนนวงแหวนเนี่ยสามารถเชื่อมที่จะไป อ่า ถนนมอเตอร์เวย์ได้ด้วยนะคะพี่นัทค่ะ
ใช่ครับผม
อ่ะตอนนี้นะคะเนี่ยค่ะบ่อน้ำก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน มีสามบ่อด้วยกัน ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงบ่อกลาง ไม่ลึกนะคะ ไม่ลึกเท่าไหร่ แค่สักสองเมตรได้ โดยประมาณ
ใช่ครับผม
นะคะ อ่า พี่นัทเราจะไปทางนู้นหน่อยไหมคะ อ่า ตรงนี้
น่าจะไปไม่ได้นะไปได้นิดนึง
ไปได้นิดนึงเนาะอ่าวินัทถ่ายรูปก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้คุณผู้ชมได้รับชมเป็นภาพนิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเอารูปภาพนิ่งไปฝากนะคะ หากคุณผู้ชมต้องการรูปภาพที่ชัดเจนนะคะ แอดไลน์นะคะ เอ่อ หาแบบได้เลย ขอโฉนดนะคะ ขอดูโฉนด ขอดูรูปแปลงนะคะ แล้วก็ขอดูรูปภาพได้ แล้วก็ถ้าคลิปวิดีโอเราตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะลงไว้ในช่อง YouTube NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะ แต่ว่าถ้า ช่อง YouTube ของเราเนี่ย เรายังไม่ได้ตัดต่อคลิปเต็มนะคะ มันก็มีไลฟ์สดให้คุณผู้ชมได้รับชมก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แหม่มก็พาคุณผู้ชมทัวร์ตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรนะ ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าที่ติดถนนสุรนารายณ์ แล้วก็มาจนถึงกลางแปลงที่ดินที่เป็นต้นไม้แบบนี้เยอะๆนะคะ ด้านข้างเป็นแปลงนาของเพื่อนบ้านนะคะ เอ่อ เมื่อกี้ที่เราเห็นความแตกต่างระหว่างแปลงที่ถมและก็ยังไม่ได้ถมนะคะ และส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นบ่อน้ำแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมสนใจและต้องการที่จะเป็นเจ้าของนะคะ อยากจะมีที่ดินที่สวยแบบนี้นะคะ โทรหาแหม่มได้ตลอดเวลาทวนอีกครั้งหนึ่งที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด หรือว่าแอดไลน์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเรานะคะ ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด และช่อง YouTube ชื่อช่องว่า NW Real Estate เจ็ดแปด ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ครับ ขอบคุณนะครับคุณแหม่มขอบคุณลูกค้านะครับที่ติดตามรับชมมาในช่วงเวลานี้นะครับ ช่อง NW Real Estate เจ็ดแปด นะครับ บุกตะลุยนะครับที่ดินนะครับ แปลงทำเลดีนะครับ ติดถนนสุรนารายณ์นะครับ อยู่ข้างๆกับโรงสียงสงวนนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ หากสนใจที่ดินแปลงนี้ก็โทรหาเราได้ตลอดเวลานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับ รับชมคลิปเต็มได้นะครับ ที่ช่องทาง YouTube ช่องนี้นะครับ NW Real Estate เจ็ดแปด นะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ